สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับอยู่ถนนเส้น สองสองหกนะครับราศีสไลอุทุมพรพิสัยนะครับมาพ้ออุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับรถ ตกข้างทางนะครับคุณผู้ชม รถมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ในหันก็ รู้สึกว่า สิพังไปนำกันนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นรถ มิตซูบิชิไททันนะครับคุณผู้ชมครับตกข้างทางนะครับเดี๋ยวยางมาเบิ่งไกลๆครับ โอ้ ลงจากลงอีทาใดเนาะนี่เนาะคุณผู้ชม แล้วเพิ่นกำลังเอามอเตอร์ไซค์ลงจากรถอยู่ เอารถมอเตอร์ไซค์ลงจากรถนะครับเพราะอุบัติเหตุครับคุณผู้ชม อยู่ถนนเส้นถนนเส้นสองสองหกนะครับนี่ ถนนสายศรีสะเกษอุทุมพรพิสัย หรือว่าเส้นสองสองหกนะครับอยู่ แถวบ้านหนองลุงนะครับคุณผู้ชมบ้านหนองลุง ครับเพิ่นก็สิเอารถ เอารถมอเตอร์ไซค์ ลงบ่ได้นะครับสิผูกไว้ รถตกนานแล้วบ่ครับเนี่ย ตกตั้งแต่จักโมงตีตีเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ก่อน
เกือบตอนเช้าประมาณตีตีสี่ตีห้า
ตีห้าตีห้าบ่มามาแตอไซค์กันครับเนี่ยรถ
มาจากกทม
โอ้มาจากกรุงเทพบ่สิไปจังหวัดใด
อันนี้หนูก็บ่จักเพราะหนูเป็นคนต่างจังหวัดหนูมานำแฟน
โอ้บ่ โอ้นี่แฟนจะมานำรถคันนี้บ่
มันเป็นญาติกัน
ปลายปลายทางนี่เป็นศรีสะเกษบ่หรือทางใดสิไปนะมองสิไป
บ่แม่นศรีสะเกษ
บ่อ๋อไปทางอื่นบ่ อืม อ่ามีคนเป็นอหย่างหลายบ่ อ๋อบ่ใครเจ็บกันปานใดเนาะเจ็บเล็กๆน้อยๆเนาะ
บ่มีไผเจ็บจักคนเลย
อืม รถลงข้างทางครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับอุบัติเหตุบ่มีคนบาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมฟกช้ำเล็กๆน้อยๆนะครับ รถกระบะครับ ตกข้างทางครับนี่ รถมอเตอร์ไซค์พร้อม